คนไหนจำกุ๊กไก่ปวดท้องได้บ้าง คนไหนยังตูมตูมตูมไปกับกระต่ายบ้าง และคนไหนยังรักตุ๊กติ๊กตุ๊บปองที่พาไปกินขนมอร่อยอร่อย และที่สำคัญคนไหนบ้างที่รักลูกลิง 25 ปี Plan for Kids 25 ปีที่ Plan for Kids ตั้งใจมั่นในการสร้างอาหารสมองและอาหารใจให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ปีนั้น จนถึงปีนี้และเชื่อว่าปีต่อๆไป Plan for Kids ยังคงตั้งมั่นในการเป็นสะพานทอดเชื่อมความรักของแม่ไปสู่ลูก ของพ่อไปสู่ลูก ของคุณครูสู่ศิษย์และของผู้ใหญ่ถึงเด็กๆทุกคน ยังเชื่อมั่นว่า แปลนจะเป็นสะพานทอดเชื่อมด้วยภาษาหนังสือสู่ภาษาชีวิต สร้างชีวิตน้อยๆให้เป็นเด็กที่หอมแผ่นดิน คนไหนยังจำลูกลิงได้บ้าง คนไหนยังจำตุ๊กติ๊กตุ๊บปองได้บ้าง คนไหนยังจำเจ้าป่าปวดหัวได้บ้าง และคนไหนไม่กินลูกกวาดเพราะสีแดงแป๊ดเขียวปีทำให้ปวดท้องร้องครางอีอีกับกุ๊กไก่ปวดท้อง 25 ปี Plan for Kids 25 ปีในการตั้งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆผ่านตัวอักษร สู่เด็กน้อย ที่จะมีความเติบใหญ่ในชีวิตมีทักษะชีวิต มีครรลองชีวิตในวิถีที่ดี หนังสือดี สร้างชีวิตดีๆให้กับเด็กได้เป็นเด็กดีเป็นเด็กไทยที่หอมแผ่นดิน
สวัสดีครับ ครูปรีดาปัญญาจันทร์นะครับทำนิทานมานานมากครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ Plan for Kids แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับ Plan for Kids ที่เติบโตมา 25 ปี เบญจเพสแล้วนะครับ Plan for Kids ทำหนังสือสำหรับเด็กมามากมานานมากนะครับ ครูปรีดาเริ่มงานกับ Plan for Kids ตั้งแต่แรกๆเลย ชุดแรกที่ออกกับ Plan for Kids ที่ทำกับ Plan for Kids ก็คือชุดสลัดสนุก ได้รางวัลด้วยนะครับ ชุดต่อมาราชาคลือสีก็ได้รางวัลเช่นกัน แล้วก็มีชุดต่อมาต่อมาอีกนะครับทำมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงหลังๆโดยทีมงานที่มีศักยภาพมีความสามารถของ Plan for Kids ครูปรีดาก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ ท่านเหล่านี้ ช่วยกันพัฒนาหนังสือที่ดีสำหรับเด็ก จนช่วงหลังๆนิทานที่ครูปรีดาทำร่วมกับ Plan for Kids ไม่เคยพลาดรางวัลเลยครับ เพราะทุกคนทำด้วยความเข้าใจ ทุกคนทำด้วยหัวใจ หัวใจที่ต้องการให้เด็กมีความสุข และเด็กได้เรียนรู้เรื่องต่างๆที่ซ่อนอยู่ในนิทาน หรือซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนั้นๆ จะเห็นว่า หนังสือของ Plan for Kids เป็นหนังสือสำหรับเด็กที่มีหลากหลาย มีทั้งนิทาน มีทั้งหนังสือที่ให้ความรู้ มีทั้งที่หนังสือสวยงาม มีทั้งต้องเรียกว่ามีทั้งเยอะแยะมากมาย กี่เล่มไม่ต้องจดจำ 25 ปีไม่ใช่น้อย และ Plan for Kids ยังเดินหน้าต่อไปอีกนะครับ แล้วก็ก้าวหน้าต่อไป อย่างมีคุณภาพ และก็อย่างมีอนาคต ต้องดีใจสำหรับเด็กๆไทย อุ่นใจสำหรับเด็กๆทั่วโลกที่มีหน่วยงานหนึ่ง มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างงานดีๆสำหรับเขา
สวัสดีค่ะ ครูแพงหรือดรแพงชินพงศ์นะคะ ก็ทำเพลงกับสำนักพิมพ์ Plan for Kids มานะคะ ทั้งหมด 15 ชุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำหนังสือนิทานชุดป๊อกแป๊กทั้งหมด 7 เล่มด้วยกันนะคะ เนื่องจากสำนักพิมพ์ Plan for Kids ครบรอบ 25 ปี ก็ขอแสดงความยินดีอย่างมากนะคะ ขอให้นักทำหนังสือดีๆสำหรับเด็กตลอดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ พี่ฟางมลฤดีทองกลอยค่ะ 25 ปี Plan for Kids เป็น 25 ปีแห่งความทรงจำ 25 ปีแห่งความผูกพัน 25 ปีที่ Plan for Kids ได้มีโอกาส เปิดประตูสู่จินตนาการให้กับเด็กๆ และทุกครอบครัวนะคะ ครบรอบ 25 ปี พี่ฟางก็ขออวยพรให้ Plan for Kids ประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่ตั้งใจ ให้ทุกบ้านมีหนังสือนิทาน เพื่อเปิดโลกจินตนาการให้เด็กๆ รวมถึงส่งเสริมเรื่องของการรักการอ่านด้วยสำหรับพี่ฟางเองนะคะ ก็ได้ทำงานที่ Plan for Kids มาเป็นปีที่ 17 แล้ว แล้วก็มีหนังสือนิทานมาให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อ่านมากกว่า 50 เรื่อง ก็ขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะคะ และที่สำคัญต้องขอฝากผลงานชิ้นต่อๆไปที่พี่ฟางกำลังจะทำด้วย ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ตุ้ยนะคะ รัตนาคชนาถนักเขียนนิทานชุดกระต่ายน้อยช่วยงานบ้าน ปุยปิงปัน ลูกกระต่ายสามพี่น้องของเรานั่นเอง ในโอกาสที่ Plan for Kids ครบรอบ 25 ปีนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เติบโต มั่นคง แล้วก็ก้าวหน้าค่ะ 25 ปีนี้เป็นเวลาที่พิสูจน์แล้วว่า Plan for Kids สร้างสรรค์สื่อที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์สื่อดีๆสำหรับเด็ก และต่อไปในอนาคต Plan for Kids ก็ยังคงสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้เด็กๆได้สนุก ได้เพลิดเพลิน ได้ความรู้กับหนังสือดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่ Plan for Kids ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมาตลอดไปค่ะ เด็กๆคอยติดตามปุยปิงปัน ลูกกระต่ายสามพี่น้องกับเรื่องราวสนุกๆ ในชุดต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นารุนะคะ เป็นคนวาดนิทานชุดลูกลิงค่ะ ในวาระที่แปลนครบรอบ 25 ปีนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณบริษัท Plan for Kids มากเลยนะคะ ที่สร้าง สื่อดีๆออกมาให้เป็นปลื้มกับเด็กๆค่ะ แล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปนะคะ สร้างผลงานที่มีคุณภาพอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ๊กชุติภาดาอาสิรินะคะ หนึ่งในนักเขียนของสำนักพิมพ์ Hello Kids บริษัท Plan for Kids ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานหนังสือเสริมประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย แล้วก็หนังสือนิทานชุด Coding Game ด้วยนะคะ ปีนี้นะเป็นปีที่พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบ 25 ปีของ Plan for Kids Happy Birthday นะคะ ในฐานะนักเขียนนะก็ขออวยพรให้ Plan for Kids นะ ปีนี้นะยอดขายปังๆไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีหนังสือนิทานดีๆ มีสื่อการเรียนรู้ดีๆ ผลิตออกมาเรื่อยๆ ให้เป็น ของขวัญให้เป็นรางวัลให้ครองใจคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆตลอดไปเลยนะคะ Happy Birthday นะคะ